สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พลังแห่งธรรม ที่นี่เราเชื่อว่าเพียงแค่ลมหายใจก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ซีรีส์การฝึกปฏิบัติให้มีสติทุกลมหายใจ คือการเดินทาง 6 ตอน ที่จะพาเราเรียนรู้ว่า ทุกลมหายใจคือการเริ่มต้นใหม่ ทุกลมหายใจสามารถกลายเป็นบุญ ทุกลมหายใจคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทุกลมหายใจสามารถปลดปล่อยความโกรธและให้อภัย ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยพลังแห่งความกตัญญู และทุกลมหายใจสามารถแผ่กระจายความเมตตาไปสู่โลกทั้งใบ เพียงนั่งลง หายใจอย่างมีสติ ฟังไปพร้อมๆกัน คุณจะได้พบกับความสงบ ความเบิกบาน และพลังใจที่เกิดขึ้นได้จริงในชีวิตประจำวัน เพราะทุกลมหายใจคือโอกาสใหม่เสมอ เชิญติดตามและฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยในซีรีส์ การฝึกปฏิบัติให้มีสติทุกลมหายใจ โดยพลังแห่งธรรม
วันนี้เราจะมาเริ่มต้นซีรีส์ใหม่ในหัวข้อ การฝึกปฏิบัติให้มีสติทุกลมหายใจ หลายครั้งชีวิตเรามักเผลอไปอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือมัวแต่วางแผนกังวลอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ผลก็คือเราหลงลืมสิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นคือ ปัจจุบัน การฝึกอยู่กับลมหายใจจึงเป็นวิธีการง่ายๆ แต่ลึกซึ้ง ที่ทำให้เราได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง ไม่ว่าจะผิดพลาด ไม่ว่าจะเจอเรื่องหนักใจแค่ไหน ทุกครั้งที่หายใจเข้าออก เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ลองสังเกตดูนะครับ ตั้งแต่เราลืมตาตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้ เราหายใจมากี่ครั้งแล้ว เราแทบไม่เคยนับเลย แต่ทุกลมหายใจที่เกิดขึ้น คือเครื่องหมายว่าชีวิตของเรายังดำเนินอยู่ พระพุทธองค์ทรงสอนว่า สติคือการระลึกได้ และวิธีที่ง่ายที่สุดในการระลึก ก็คือการตามดูลมหายใจ เพราะลมหายใจอยู่กับเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน ที่ทำงาน หรือบนรถติดๆ เราก็ยังมีลมหายใจให้ระลึกได้เสมอ ดังนั้น การฝึกสติด้วยลมหายใจจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่จำเป็นต้องมีเวลาว่างยาวๆ ไม่จำเป็นต้องมีสถานที่พิเศษ แค่รู้ทันลมหายใจสั้นๆ ก็เพียงพอที่จะเริ่มต้น เอาละครับ ตอนนี้อยากให้ทุกท่านลองฝึกไปพร้อมๆกัน ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่หามุมสงบเล็กๆ นั่งหลังตรง พอผ่อนคลาย ไม่เกร็งไม่เครียด ขั้นตอนที่ 1 ลองหลับตาเบาๆ หรือจะลืมตาก็ได้ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกอย่างช้าๆ เช่นกัน ขั้นตอนที่ 2 ลองทำซ้ำแบบนี้ 3 รอบ ระหว่างที่หายใจ ไม่ต้องบังคับว่าลมหายใจต้องยาวหรือสั้น เพียงแค่รู้ตัวว่า ตอนนี้กำลังหายใจเข้า และรู้ตัวว่าตอนนี้กำลังหายใจออก ขั้นตอนที่ 3 ถ้ามีความคิดฟุ้งซ่านเข้ามา อย่าตกใจ อย่าโกรธตัวเอง เพียงแค่ยอมรับว่าอ๋อ ตอนนี้จิตเผลอไปคิดเรื่องนั้น แล้วค่อยๆ ดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจใหม่ นี่แหละครับ เริ่มต้นใหม่ได้ทุกครั้ง ขั้นตอนที่ 4 ลองพูดกับตัวเองเบาๆ ขณะหายใจ หายใจเข้า บอกตัวเองว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่ หายใจออก บอกตัวเองว่าฉันวางทุกอย่างลง ลองทำสัก 5 นาทีเต็มๆ ทุกลมหายใจจะค่อยๆทำให้ใจของเราสงบลง มีหลายคนเล่าให้ฟังว่า ตอนที่กำลังเครียดมากๆ หรือโกรธจัดมาก พอได้ลองหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว ใจที่ร้อนแรงก็เย็นลงในเวลาไม่นาน เหมือนเรามีปุ่มรีเซ็ตอยู่ในร่างกาย ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล แค่หายใจอย่างมีสติ เราก็สามารถรีเซ็ตความคิด อารมณ์ และพลังใจของตัวเองได้ บางคนอาจจะคิดว่า โอ้ย เรื่องเล็กน้อยแค่นี้จะช่วยอะไรได้จริงหรือ แต่ถ้าได้ลองทำอย่างต่อเนื่อง จะพบว่าเพียงแค่ลมหายใจสั้นๆ ไม่กี่ครั้ง ก็สามารถเปลี่ยนวันทั้งวันของเราได้จริงๆ ดังนั้น ลมหายใจจึงไม่ใช่แค่การมีชีวิตอยู่ แต่เป็นโอกาสใหม่ที่ให้เราเริ่มต้นอีกครั้ง ครั้งหน้า ถ้าท่านเจอปัญหา เผลอโกรธ เผลอเครียด อย่าเพิ่งรีบตัดสิน อย่าเพิ่งรีบโต้ตอบ ลองหยุด หายใจเข้าออกช้าๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกลมหายใจ นี่คือสิ่งที่ธรรมะอยู่ใกล้ตัวมากที่สุด ไม่ต้องรอไปวัด ไม่ต้องรอให้มีเวลา เพราะลมหายใจอยู่กับเราเสมอ ขอให้การฝึกวันนี้เป็นกำลังใจ เป็นพลังใจ ให้ทุกท่านได้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน และค้นพบความสุขเล็กๆ ที่แท้จริง ในทุกลมหายใจของท่าน และพบกันใหม่ในตอนหน้ากับหัวข้อการทำบุญด้วยใจในทุกลมหายใจ